สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามนะคะ วันนี้วันที่ 18 มิถุนายนนะคะ วันที่อัดคลิป ขอเล่าถึงเหตุการณ์สำคัญในวันที่ 17 มิถุนายนนะคะ มีมากมายหลายเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสังคมข่าวต่างประเทศเอาไว้อย่างนั้นก่อน แต่เราจะคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของข่าวสารบ้านเมือง ของรัฐบาล รัฐสภา ครม.นะคะ ในการคุยกันในคลิปนี้นะคะ เมื่อวานนี้วันอังคารที่ 17 นะคะ เหตุการณ์สำคัญก็จะเป็นเรื่องของประชุมครม.นะ ซึ่งทุกวันอังคารนะ มีการประชุมครม.แล้วก็ ก่อนประชุมครม.เนี่ย คุณอนุทินได้มาให้สัมภาษณ์สื่อทีวีช่องหนึ่งนะ สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะคะ ก็ คุยประเด็นสำคัญอยู่ 3 ประเด็นได้มั้งคะ แต่ขอ ยกมาประเด็นหนึ่งในการคุยคลิปนี้ก็คือ คุณอนุทินได้เปิดเผยว่า ถ้าหากพรรคภูมิใจไทยนะคะ โดย ตัวท่านเองที่เป็นรมต.มหาดไทยนะคะ ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยนี่เอากระทรวงมหาดไทยไปบริหาร นะคะ จะเหตุผลไหนก็ตาม นะคะ คุณอนุทินแล้วก็พรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะถอนตัวมาเป็นฝ่ายค้าน อะไรขนาดไหนขนาดนั้น มันจะสำคัญขนาดนั้น อันนี้คุยกันแบบตรรกะนะคะ ก็คือมันเป็นเรื่องอะไรคอขาดบาดตายขนาดไหน มีตรรกะไหน มีเหตุผลไหนในการทำเมือง ทำงานการเมืองระดับประเทศที่จะต้องมีคำคำนี้ออกมา คือถ้าไม่ได้ทำตรงนี้ฉันลาออก มันจะใช้คำว่าฟังไม่ขึ้นเนี่ย มันก็ ไม่รู้ มันก็น่าจะใช้คำอื่นน่าจะดีกว่า ในทัศนะของดิฉันก็คือ ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็ตาม งานเล็กงานน้อยเนี่ย แม้แต่ทำกับข้าวว่างั้นเถอะค่ะ ปรุงบางเมนูเนี่ย เราคิดว่าเมนูนี้จะอร่อย หรือเราขายอาหาร เพื่อเลี้ยงชีพเนี่ย แค่เราขายอาหารบางเมนูเนี่ย มันไม่เป็นที่นิยม หรือมันขายไม่ดี เรายังต้องเปลี่ยนอาชีพหรือเปลี่ยนเมนูนะคะ หรือการรับบุคลากรมาทำงานใดงานหนึ่ง ตามกรอบหน้าที่ในองค์กรในบริษัท ใดบริษัทหนึ่ง โดยเฉพาะบริษัทขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ มาทำได้สักพักนี่เรารู้เลยว่าคนนี้ทักษะมีไม่พอ ภาวะผู้นำองค์ความรู้ ไม่มีดีพอที่จะดูแลองค์กร ดีได้ในอนาคตมันก็ต้องเปลี่ยนถูกต้องไหมคะอันนี้ไม่ต้องพูดถึงระดับประเทศนะคะ อันนี้บางทีเราก็ต้องลงลึกวิพากษ์ไปหน่อยเพื่อให้ท่านผู้ชมเข้าใจ ไม่ใช่มองทุกอย่างเป็นประเด็นการเมือง ประเด็นการเมืองเนี่ยมันจะต้องมีพื้นฐานมาบนประสิทธิภาพ แล้วก็คุณภาพชีวิตของประชาชนความยั่งยืนความมั่นคงของประเทศชาติถูกต้องไหมคะ เอาเป็นนั้นว่าคุณอนุทินพูดแบบนี้ก่อนเข้าประชุมครม.แล้วก็หลังประชุมครม.เสร็จจะมีการมาแถลงการประชุม คุณอนุทินก็ไม่ได้มายืนร่วมแถลงนะคะ ในการแถลงข่าวการประชุมครม.กับ นายกและคณะครม.อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ แล้วก็ ในช่วงบ่ายนะคะคุณอนุทินก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันค่ะคือมีการมา ปรารถมาปรับทุกข์มาโอดครวญในเรื่องที่ประเด็นพรรคภูมิใจไทย กรณีคดีฮั้วสวซึ่งเป็นประเด็นใหญ่พอสมควรแต่ดิฉันจะขอยังไม่พูดแจ้งเพื่อทราบเฉยๆนะคะว่าสถานการณ์ข่าวเมื่อวานที่สำคัญในเรื่องของ รัฐสภาและการเมืองมันมีอะไร โอเคค่ะสรุปออกมาคือคุณเนวินพูดอย่างนี้ถอนตัวแน่ และในขณะเดียวกันค่ะหลังการประชุมครม.ก็มีคนถามนายกนะคะ มีคนถามนายกเกี่ยวกับเรื่องประเด็นที่คุณอนุทินให้สัมภาษณ์แบบนี้ แล้วก็ถามเรื่องปรับครม.นายกก็พูดเหมือนที่เคยพูดมานะคะว่า ยังไม่ได้จะปรับครม.ในตอนนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวถามในเรื่องของคุณอนุทินจะถอนตัวเป็นฝ่ายค้านถ้าพรรคเพื่อไทยปรับเอากระทรวงมหาดไทยไป ท่านนายกก็พูดว่าเอ๊ะคุยกับคุณอนุทินเมื่อวานเนี่ยไม่เห็นคุณอนุทินพูดคำนี้แค่นั้นนะคะ เมื่อถาม ลึกมากกว่านั้นว่า เพื่อไทยยังยืนยันจะเอามหาดไทยมาบริหารไหมนายกไม่ตอบแล้วก็เดินไป อันนี้เอาบรรยากาศช่วงนี้มาพูดเพื่อที่จะสื่อให้ท่านผู้ชมฟังว่าภาคเช้าก่อนประชุมครม.คุณอนุทินพูดแบบนี้หลังประชุมครม.นายกพูดแบบนี้นะคะในสถานการณ์ เกี่ยวกับบรรยากาศของครม.หรือรัฐบาลนะคะ ทราบว่าหลังจากที่นายก เสร็จภารกิจที่ทำเนียบแล้วก็ ภารกิจในการต้อนรับ มิสเวิลด์นะคะคนแรกของไทยคุณโอปอนะ ท่านนายกก็ได้เดินทางไป ทราบว่าไปมีการไปประชุมที่พรรคเพื่อไทย ก็จะขอยังไม่พูดบรรยากาศในเรื่องของการประชุมในพรรคเพื่อไทยนะคะ แต่ ท่านผู้ชมคะสะพัดขึ้นมาเลย ในหลังจากปล่อยข่าวประชุมครม.ในช่วงประมาณเที่ยงวันในเรื่องปรับครม.นะคะ ข่าวสะพัดเลยค่ะในช่วงประมาณ 16 นาฬิกา ของเมื่อวานเนี่ย บางสำนักว่า 15 นาฬิกา 30 นาทีด้วยเอาเป็นว่าประมาณ 16 นาฬิกานะคะ สะพัดนะและสื่อ ที่ เกาะติดเรื่องนี้นะคะไวนะคะมา ไล่เรียกกันนะคะแต่ดิฉันเห็นไวกว่าเพื่อนอาจจะมีช่องอื่นก่อนแต่ดิฉันไม่เห็นก็ได้ แต่อยากยกตัวอย่างให้ฟังว่ามีสื่อช่องไหนบ้างที่พูดนะคะ ก็ มติชน คือสรุปแล้วสื่อเนี่ยสะพัดเลยลือสะพัดเลยว่า นายกรัฐมนตรีนี่ให้เวลา กับคุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทยในการตัดสินใจอยู่ เป็นเวลา2วันหรือ48ชั่วโมง นับตั้งแต่ ที่แจ้งไป ประมาณการว่าแจ้งคุณอนุทินไปเวลาประมาณ 15 นาฬิกานะจะแจ้งวิธีไหนก็เราก็อย่าไปรู้เพราะไม่เปิดเผย แต่ทราบว่าได้มีการแจ้งคุณอนุทินไปในเวลาประมาณ 15 นาฬิกาของ วันที่ 17 มิถุนายนว่าการปรับครม.ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ คุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทยก็คือ พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเอากระทรวงมหาดไทยมาบริหารดูแล แล้วก็จะทดแทนในส่วนของเอาหนึ่งกระทรวงมาโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ย จะให้พรรคภูมิใจไทย ไปในสัดส่วนถึง2กระทรวงเลย ไปบริหาร ก็คือกระทรวงสาธารณสุข และ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะคะสองโควต้ารัฐมนตรีกระทรวงเลย แล้วก็มีการทิ้ง ประเด็นหรือหัวใจสำคัญของการ คุยกันในเรื่องนี้ก็คือ พรรคเพื่อไทยจะรอคำตอบจากคุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทย ว่า จะ รับตาม คำเสนอนี้ไหมหรือความต้องการของท่านนายก ที่อยากจะให้ครม.เป็นแบบนี้ไหม จะรอคำตอบภายใน 48 ชั่วโมงหรือ 2 วัน นั่นหมายถึงให้เดดไลน์ในการ คุณอนุทินตอบใช่ ตอบ yes หรือตอบ no ภายในวันที่ 19 เวลา 15 นาฬิกา สองทางนั้นก็คือ รับเอาสาธารณสุขและ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกมาดูแลอีกมุมหนึ่ง แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือ ไปเป็นฝ่ายค้าน เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยก็รอคำตอบ พี่น้องคนไทยหลายคนนะคะ ที่สนใจเหตุการณ์ข่าวสารบ้านเมืองก็รอคำตอบ ดิฉันเองก็เช่นกัน เรามาติดตามดูนะคะว่า อนุทินหรือภูมิใจไทยเนี่ย จะแถลงยังไง เชื่อว่าน่าจะแถลงก่อน 41 ชั่วโมง นะคะ ติดตามกันต่อไป สวัสดีค่ะ